สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์สำหรับน้องหมาเป็นโรคหัวใจนะคะ ซึ่งพี่แสบเป็นโรคหัวใจนะคะ คุณแม่จะมาแชร์เรื่องอาหารก่อนนะคะ ก็พยายามนะคะให้ทานน้ำเยอะๆนะคะ โดยปริมาณน้ำเนี่ยก็เอาน้ำหนักตัวนะคะ คูณด้วยนะคะห้าสิบนะคะ ก็คือปริมาณน้ำที่ควรให้สุนัขนั่นเองค่ะ และจะต้องเป็นอาหารปรุงสดหรือเป็นอาหารสำหรับโรคหัวใจนะคะ ถ้าเป็นอาหารเม็ดนะคะ หรืออาหารเปียกก็ต้องเป็นอาหารโรคหัวใจเท่านั้น แต่อันนี้คุณแม่ปรุงเองนะคะ โดยที่ไม่ได้ปรุงรสอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือการลดเกลือนะคะ เพื่อลดการบวมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลประกอบกันนะคะ ว่าอาหารหมาโรคหัวใจทำไมต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
เมื่อน้องหมาเป็นโรคหัวใจนะคะ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากที่มากก็คืออาหารการกินนะคะ ซึ่งเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งเมื่อน้องหมาเป็นโรคนี้ความต้องการทางโภชนาการจะเปลี่ยนไปนะคะ และต้องการรับอาหารเพื่อบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ การให้อาหารที่ดีมีโภชนาการครบถ้วนเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะคะ ซึ่งอาจจะใช้อาหารเม็ดนะคะ ที่สำหรับน้องหมาเป็นโรคหัวใจก็ได้ค่ะแต่นะคะถ้าเราปรุงอาหารเองนะคะ เน้นย้ำเลยนะคะ หนึ่งค่ะ ต้องมีโซเดียมต่ำ ความหมายก็คือการที่ไม่เค็มนั่นเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใส่เกลือในอาหารเลยนะคะ เพื่อช่วยลดอาการโรคหัวใจที่เกี่ยวกับโซเดียมและภาวะบวมน้ำค่ะ สองค่ะ ควบคุมแร่ธาตุคลอไรด์และฟอสฟอรัสนะคะ ให้ได้ให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพื่อสร้างสมดุลของแร่ธาตุโซเดียมค่ะ สามค่ะ มีการปรับสมดุลของธาตุโพแทสเซียมนะคะ สำหรับน้องหมาที่หัวใจวายและมีภาวะบวมน้ำจำเป็นต้องกินยาขับน้ำนะคะ ทำให้โพแทสเซียมที่อยู่ในร่างกายเนี่ยสูญเสียไปด้วย ซึ่งพี่แสมเนี่ยช่วงแรกกินยาขับน้ำ คุณแม่นะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ ยาขับน้ำไม่จำเป็นต้องทานนะคะ การกินยาขับน้ำจะเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากกินไปเนี่ยขาหลังจะอ่อนแรงนะคะ ก็มีข้อดีและข้อเสีย แต่ถ้าไม่กินยาขับน้ำเนี่ยน้ำไปท่วมปอดก็จะทำให้ไอนั่นเองค่ะ แต่วิธีการก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือลดทุกอย่างอ่ะพูดง่ายๆ และคำนวณปริมาณน้ำนะคะ ให้น้องหมาเนี่ยกินน้ำให้ได้นะคะ คูณด้วย ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ กับน้ำหนักตัวนะคะ เพื่ออะไรนะคะ แสบห้า อ่า น้ำหนัก สิบสอง กิโลก็คูณ ห้าสิบ ไปนะคะ ซึ่งบอกเลยตัวนี้จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าถ้าน้องหมาทานน้ำน้อยเนี่ย จะทำให้น้ำท่วมปอดได้ พอน้ำท่วมปอดเนี่ยก็จะไอตลอดเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายนะคะมีภาวะของท้องบวมนะคะ ซึ่งท้องบวมนี่อันตรายมากเลยนะ ถึงขนาดที่จะต้องไปเจาะหน้าท้องกันเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอันตรายนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ อาหารเนี่ยจำเป็นที่สุดในสำหรับคุณแม่เลยนะ เพราะว่าปรับเปลี่ยนจากตัวพี่แสบเองเนี่ยแล้วเราเห็นผลนะคะ ทีนี้นะคะข้อแนะนำที่คุณหมอบอกคุณแม่มานะคะ ว่าต้องแนะนำต้องทำอย่างไรมั่งสำหรับน้องหมาที่เป็นโรคหัวใจนะคะ หนึ่งค่ะ งดอาหารที่เป็นโซเดียมนะคะ เช่นขนมสุนัข ลดการทำงานของไตและน้ำท่วมปอดนั่นเองค่ะ และปรุงอาหารปรุงสุกหรือให้อาหารสำหรับน้องหมาที่เป็นโรคหัวใจค่ะสองค่ะ ทานอาหารสูตรโรคหัวใจนะคะ ถ้าซื้ออาหารเม็ดหรืออาหารเปียกไม่ใช่อาหารปรุงเองนะสามค่ะ ห้ามออกกำลังกายหักโหมนะคะ ห้ามชวนเล่นแรงๆนะคะ ทำให้น้องหมาเหนื่อย เพราะน้องหมาจะเหนื่อยง่ายมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าเดินทางไกลเนี่ย ออกไปไกลเนี่ย นิดนึงเราจะสังเกตเห็นพี่แสบเหนื่อยง่ายมากเลยค่ะสี่ค่ะ ห้ามดีใจหรือตกใจหรือเครียดจนเกินไปนะคะ ตรงนี้สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ย ฟ้าจะร้องคืนๆ พี่แสบจะขี้ตกใจมากๆ เราต้องอยู่กับเขาแล้วคอยปลอบนะคะห้าค่ะ กินน้ำให้เพียงพอต่อวันนะคะ โดยที่คุณแม่เคยบอกไปแล้วว่าให้คำนวณนะคะ จำนวน ซีซี คูณนะคะ ก็คือ ห้าสิบ คูณด้วยจำนวนน้ำหนักตัวของสุนัข แล้วจะเป็นจำนวน ซีซี ที่เราให้ต้องให้ทานต่อวันซึ่งนะคะ คนไหนนะคะที่น้องหมาเป็นแล้วนะคะ ให้เช็คตรงนี้ให้ดีนะคะ มีผลมากๆนะคะ เพราะถ้าเกิดน้องหมาเนี่ยไม่ฉี่นะคะ หรือรวมถึงกินน้ำน้อยเนี่ย ก็จะเกิดภาวะน้ำท่วมปอด น้ำท่วมปอดเราสังเกตง่ายๆเลยค่ะ น้องหมาจะไอในเวลากลางคืนมากๆ แล้วเหมือนกำลังขากเสลดอยู่นะคะ สุดท้ายค่ะ ให้สังเกตลิ้นว่าสีชมพูปกติไหมนะคะ หากเป็นสีม่วงถือว่าอาการไม่ดีรีบพาไปพบแพทย์นั่นเองค่ะ ต้องดูแลกันไปละค่ะ คุณแม่บอกเลยนะคะ ว่าต้องดูแลกันไป เพราะมันเป็นโรคประจำพันธุ์นะ สำหรับตัวคุณแม่เองเนี่ย คือทำใจแล้ว แล้วยิ่งพี่แสบเป็นเพศผู้ โรคนี้จะเป็นเฉพาะสุนัขเพศผู้เยอะกว่าเพศเมียนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปดูกันนะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีน้องหมาเป็นโรคหัวใจ เม้นบอกคุณแม่มั่งนะคะ เผื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนกันนะคะ ว่าทำอย่างไรมั่งนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็มีวิธีของคุณแม่นะ ใช้ทั้ง อ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่า สมุนไพรในการบำบัดด้วยนะคะ
จะดูเห็นได้ว่าพี่แสบนี่คือแบบรอกินอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่แสบทานกันนะคะ เอาละค่ะ เริ่มนะคะ เราจะเน้นผักผลไม้นะคะ รวมถึงนะคะ น้ำซุปนะคะ ที่ปรุงสดนะคะ โดยที่ไม่ใส่เกลือเลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่แสบทานเนาะ เอ่อ ถ้าเกิดคนอื่นนะคะ มีประสบปัญหาอย่างคุณแม่เนี่ย ก็ใช้โภชนาการบำบัดควบคู่ไปนะคะ กับยาของหมอ แต่พี่แสบเนี่ยไม่ได้ยาทานยาขับน้ำแล้วนะตอนนี้นะคะ แต่ว่าพี่แสบ อ่ะ พี่แสบทานเองสิคะ คุณเก่ง คือทานเก่งมากนะคะ คือทานเก่งมากอะตอนนี้ คุณแม่ดีใจมาก ทานเก่งนอนหลับไม่ไอนะคะ แต่พวกเราก็จะพยายามพาเขาเดินนะคะ เล่นตอนเย็นนิดๆหน่อยๆนะพ่อนะ แต่ไม่ต้องออกกำลังกายเยอะนะคะ เพราะเขาเป็นโรคหัวใจนะคะ ดูแลแค่ให้เขาแบบออกไปข้างนอกเพื่อที่จะได้ฉี่ขับถ่ายนะคะ อ่า ลดการบวมน้ำนะคะ นะคะ เขาก็จะกินน้ำนะคะ เพราะว่ากินน้ำเปล่าเนี่ยพี่แสบไม่ค่อยทานนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องหาวิธีทำอย่างนี้นะ ใครมีปัญหาเรื่องน้องหมาเป็นโรคหัวใจแล้วไม่ทานน้ำใช้วิธีคุณแม่ได้นะคะ เอาไปแอดพาได้นะคะ โดยน้ำซุปที่ต้มเนี่ยก็คือน้ำซุปกระดูกไก่เนาะ นะคะ ผสมกับไก่นะคะ ไก่อย่างเดียวเลย อกไก่นะคะ จะให้พ่อป้อน ป้อนสักคำสิพ่อไม่